ไปแล้ว
นี่ครับคลิปต่อพี่เลี้ยวซ้ายครับเข้าลานจอดนะ สังเกตป้ายรับสังเกตป้ายจอดรถดีๆนะครับพี่ไม่มีนะแถวนี้ นี่วิ่งมาเรื่อยๆเลย วิ่งมาแล้ว ดูนะพี่นะ รถบัสจอดมอไซค์จอดเต็มไปหมดครับขาวแดงมอไซค์ก็จอด อันนี้ผมไปเอารถมาแล้วนะ นี่วิ่งมาวิ่งมา ตามทางมาเรื่อยเลยไม่มีป้ายเลยนะพี่นะตรงนี้เป็นลานจอดกว้างเลย ลานจอดกว้างเลยครับ นี่ครับพี่มีรถจอดนะ มีรถจอดลานจอดกว้างเลย นี่ครับมีรถจอดเต็มไปหมด รถทัวร์รถบัสรถอะไรสารพัดรถเลยพี่ดูครับป้ายห้ามจอดไม่มี แต่ผมเลี้ยวมาตรงนี้ นี่ครับใต้ต้นไม้ ไอ้สัญลักษณ์ NPE ป้ายเขียวๆที่เห็นนี่ไม่รู้ว่าป้ายอะไรนะพี่นะ แต่ไม่ใช่ห้ามจอดแน่นอน นี่ครับรถตู้รถอะไรจอดกันเพียบแต่ผมจอดตรงนี้เลย แล้วผมโดนล็อกล้อโดนล็อกล้อโดนยก เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกัน กุญแจรถอีกดอกนึงอะ ดูข้างนอกกันดูพี่ป้ายห้ามจอดไม่มีเลย นี่ตรงนี้ผมจอด ติดหาด นี่ครับ โอเคนะพี่นะเดี๋ยวช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยสภ.พัทยาลานจอดรถจอดรถไม่ได้ครับผม สะพานเลี้ยวซ้าย ซึ่งมันไม่มีป้ายห้ามจอดแล้วเขาก็จอดกันเยอะแต่ผมโดนยก
มัน เขียนห้ามจอดขาวเหลืองขาวแดงตรงนั้นน่ะ
แต่มันเป็นลานจอดรถนะครับ
นะลานจอดรถ
ใช่
ลานจอดรถห้ามจอดรถทุกชนิด
แล้วลานจอดรถห้ามจอดรถได้ไงอ่ะพี่
เขาให้เราหยุดรับส่งรถบัสอย่างเดียวรถส่วนบุคคลห้ามไปจอดครับบนละ
ซึ่งป้ายห้ามจอดก็ไม่มีซึ่งนักท่องเที่ยวอย่างผมก็ไม่รู้ว่ามันจอดได้หรือเปล่าแล้วพี่ยกแบบนี้
จอดไม่ได้ครับจอดไม่ได้
ไม่เป็นไรครับ โอเคจอดไม่ได้ไม่เป็นไรครับพี่ ดูนะครับพี่ จอดไม่ได้นะครับที่นี่ครับสภ.พัทยานะครับพี่จอดรถไม่ได้นะครับ ลานจอดรถแต่ห้ามจอดรถนะครับพี่ เดี๋ยวยังไงช่วยกันแชร์ด้วยนะครับลานจอดรถพัทยาจอดรถไม่ได้พี่เสียค่าปรับโดนยกรถ ดูครับเสียค่าปรับทั้งนั้นเลยรถทั้งนั้นเลย ดูได้เลยพี่นักท่องเที่ยวก็โดนนะ ไม่ใช่บ้านเราแต่ก็โดน ลานจอดรถจอดรถไม่ได้พี่ครับสภ.พัทยา เดี๋ยวดูระหว่างผมเสียค่าปรับนะครับพี่ อันนี้พี่โดนอะไรมาครับรถเหมือนกันใช่ไหม นี่ของผมจอดในลานจอดรถแต่โดนยกรถด้วย ไม่เข้าใจเหมือนกันเขาบอกว่าห้ามจอดรถทุกชนิดแล้วก็ทำลานจอดรถไว้เพื่ออะไร ของผมยกรถเลย อะไรนะเขียนใบสั่งยึดรถด้วยทำไม่ถูกนะพี่แบบนี้ จริงๆนะเขียนใบสั่งไม่มีสิทธิ์ยึดรถเรานะกุญแจตำรวจไม่มีสิทธิ์ยึดนะเราไม่ได้ทำผิดอะไร ดูครับพี่ประชาชน ดูนี่ครับผมเสียค่าปรับ ใบสั่งมาดู นี่ครับพี่ จอดรถในลานจอดรถแต่ผมโดนยกรถนะ ผมโดนยกรถเขาบอกว่าลานจอดรถห้ามจอดรถทุกชนิดเลย เดี๋ยวเรามาดูค่าปรับกันพี่เท่าไหร่ นายใบสั่งเขาบอกว่าผมจอดรถในที่ห้ามจอด ภาพอาจจะไม่ชัดนะตัวหนังสือมันเล็กเดี๋ยวผมจะมีรูปให้ดู แต่ตรงนั้นเป็นลานจอดรถเดี๋ยวผมไปถ่ายสถานที่ให้ดูอีกทีหนึ่ง
น้องมีบัตร
เมื่อกี้ทุกๆคนก็ได้ยินคำตอบของตำรวจสภ.พัทยาไปแล้วนี่เมืองท่องเที่ยวนะพี่หากินอย่างนี้เลย นี่ครับ400 บาท นี่ทั้งนั้นเลย รถทั้งนั้นเลย มีแต่รถทั้งนั้นเลยครับ แค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวผมถ่ายคลิป2ให้ดู